สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนนะจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ฮักแพงบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกันมื้อนี้กับพ่อๆกับซ่องแม่ตาเป็นซ่องบ่าวต้าพี่น้อง
สบายดีป่าลุงพวกพ่อก็ส่องมาห้องบ่าวต้าอีกแล้วเนาะสบายดี
หลง
เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ
บ่าวต้าเข้าครัวเอง
บ่าวต้า ขอเข้าครัวเองเนาะป่าลุงเอ้ยแม่ต้าตำบ่แซ่บ
อ้าว
บ่าวต้าก็เลยเข้าเองเนาะว่าซาน
ดีแหละพี่น้อง
อืม
ดีแล้วดีแล้วแม่ตาสิบ่ได้คอยเข้าครัว
แม่น แม่ต้าเพิ่นว่าเพิ่นตำบ่แซ่บแล้วเพิ่นบ่ตำ บ่าวต้าก็เลยขอโซ่ซีมือเองเนาะ ว่าซาน แกล้งว่าซื่อดอกว่าต้า จริงๆแม่ต้าตำก็แซ่บอยู่นะแต่ว่าบ่าวต้าขอขอขอเฮียนเนาะ
ให้ว่าต้าฮึกเนาะ
ฝึกไว้เนาะ
หาว่า
ป้าเด้อ
มีทุนบ่ได้ตั้งร้านส้มตำ
ซ้ำนี่พ่อบ่น
กินบ่ได้เอาออกอีก
ฮะ เอาอีกบ่
อืม
อ่ะพ่อเลยสั่งเอาออกมาหนึ่ง ใส่พริกลงไปก่อนนะปุ่น ผักเทียมมันก็ตามลงไปหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่พอ
พอ ให้มีทุนพอได้ตั้งร้านส้มตำพี่น้อง
เกลือโรยลงไปนะ ก็ เผ็ดจวดจ้าดแน่นอนเนาะ
ตำหมกพริกก่อนพี่น้อง
บ่ตาบ่ได้เข้าครัวแต่เหิงหรอกลุง ได้ด้นเติบแล้วเดือนแล้วจ้ะ อืม เหิงเหิงกินเทื่อหนึ่งหมดแล้วไง
อืม แม่น
เห็นแล้วน้ำลาย
เอากินเถอะหนึ่ง
ปี๊ดเลยนั่นนี่ อือ
หมกกระถิน
น้ำตามลงไปนะบ่านี่
โทรศัพท์บอก สามพันนี้ เบิ่งดู นี่มีมีผู้โทรมา อืม
น้ำลงไปนะ
หมากนาว
อืม เอาแบบสมๆหวานๆนะ
กินตำมะคงเด้อลุงเทิน กินตำมะคงเด้ออีออนไปท้าย
ก็มาน้ำลายแตกเลยไปเลย เห็นเลย ก็แบบสมจี๊ดจ๊าดไปเลยนะ
อ่าสมจิตจัด
นอน
อ้าว หัวห้อยกับบัวลายพี่น้องเลย
หัวหอยน่ะ
เพราะว่ากินก่อน
ต้มเบิดแต่เช้าบ่ลุงเอ้ย ได้หอยมาหลายเติบเนาะแต่ว่าต้มกินเบิด นี่ นะ ใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะ
พอแล้วมาตะอย่าสมโพ
ถ้าผสมยังตามลงน้ำหลังเนาะ
แม่น
นี่ ต้อง
เครือเครือเบิดเท่านี้
เครือเครือย่างหมากหนึ่งจงไว้ นี่
ก็คือ
ใส่เครือเครือตามไว้เนาะ เสียดายบ่มีปลาหมึกใส่ไปลุงเอ้ย
อ้าว
แม่ เสียดายมันตัวเดียวเนาะบ่มีปลาหมึกใส่
เสียดายบ่มีปลาหมึกใส่ว่าซั่น
แม่ ซอยผ่านหน่อยๆเนาะมาเครือเครือเดี๋ยวสิยากกัน
เพราะว่าปลาหมึกมันก็อยู่เมืองพี่น้องบ่ได้เข้าเมือง
แม่
เครือเครือคือบักเล่นแหละ
แม่เล่นบ้านเฮานะ
โอเค
เอาแบบจวดจ้าไป
อืม บวงหนึ่งพี่น้อง
น้ำปลาลงหน่อยหนึ่งเนาะ หอมหอม อ่า สั่นซะก่อน
สอง
สองเข่งนะ
บ่พอ
แม่ฮะ
พอบ่สองเครื่องฮะ
พอบ่
เขา พออืม
อืม
อืมพอบะตะมันสิสมมันสิเค็มมันสิหวานเอา
แม่
เอา
บอกไปเลยเลย
พอไปเรื่อยๆนี่ตาไปเรื่อยๆ
<laughs>
มันสิสมมันสิเค็มมันสิหวาน
อืม
สิรู้สิสม
จวดจัดพี่น้อง อืมซีมไม่ได้พี่น้อง บะตะ เป็นยังไงบะตะ
บ่อยากสมบ่ได้
เอา
ใส่เพียงสุดท้ายแล้วเนาะ
สองหมาก
ใส่สองหมากเลยไปลงมา
อืม
ตอนแรกเอามาหุงลงก่อนนะไปลง
ลงเส้น
ลงเสร็จเลยนะ
เอาคือบ่ลงเบิด
ทราบเบิ่ง เครื่องปรุงจากหน่อยพูดไป
โอ้ยกระปุงลงอีก
ปรุงลงอีกบ่เอาลงเบิดแล้วบ่
โอ้ ลงเบิดเลย เดี๋ยวบัดแซ่บพอสิ
เครื่องปรุงลงไปเนาะ
ในหมากกะทิน
เหยาะซะก่อนเนาะ ตามด้วย ในหมักกะทินลงไปเนาะ
มาตาเพิ่นยังบ่เคยพี่น้องเพิ่นสิตวงบ่ได้ว่า สำใดมันโอเคนะ
เพราะว่าบ่ต้าตำบ่เคยตำหลายไปนี่เนาะตำพอประมาณเนาะกะว่ากินเบิด
อืม
ทีนี้ตามด้วยหัวหอยลงไปเนาะปะลุง หัวหอยโข่งให้เนาะนี่
หอยลงแล้ว
ต้องได้ใส่ จ้องใหญ่เลยเนาะ
อืม ยั่วๆพี่น้องยั่วๆอืม
ใส่ หมักทินหลายๆ
ในหมักทินหลายๆ อาจารย์มาน้องนิด
เห็นมาเห็นเลยน้ำลายแตกเลย
คันถ่า ถ่าแม่ต้าว่าเนี่ยคันถือกินเนี่ย
กินเตะดัง
ยันอยากจ้างอยู่ กินเตดังแต่ว่ากินอยากจ้างซิมมันก่อนบ่ตะ
ขนมเฮาอ่ะที่มาหา
บ่ไว้ใจ
มันกินบ่ได้
อืม พอ พอ
ชิมมึงดู
ปลาแดกลงอีก
ชิมมึงดู ใช่
มามาให้ซิมนะ
ได้ถั่ว
เอออีกหน่อยหนึ่งบ่ตะ
ถั่วดำ
เออ พอเออ
น้ำตาลอีกบ่ น้ำตาลเอาอีกบ่
บ่ละน้ำตาลน่ะบ่พอละ
พอบ่
หรือหมักรสชาติหวานบ่
ลองมาก่อน บ่พอปรุงเพิ่มไหมเพราะบ่ต้าบ่เคยตำหลาย ตำหน่อยเดียวพอประมาณ
แม่
อืม
บ่มีใครอยากกิน
อืมเดี๋ยวยั่วเลย อ้าวบ่ตาสดว่าซะ
ซิมซิม
ซีม อืม จักสิว่าหยังเลย
เชื่อจะบ่หวาน
อืม ตำบักหุ่งมันจะเอาหวาน
อืม เป็นไง ว่าพ่อเหรอ
อืมน้องไอ้หยวกแล้วหยวกแล้วเกียมสิเท
อืม
เพราะว่าเส้นมียุบเลย
ได้ที่แล้วปะลุงเอ้ย อืม อืม
เท อืม อืมสีสันจดจ้าดในหมากกะทิละลาย แซ่บเวอร์เลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อหมดจอมาเด้อจ้า ซีมือบอต้า แม่ต้าซ้อนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย หาว่าเพิ่นได้อันตั้งร้านส้มตำ
แมน
ส้มตำกับส้มตำพาแซ่บดอกพี่น้อง
จวดจ้าดไปเลย
จวดจ้าดเลยแซ่บแน่นอนไปเด้อไปเด้อกินน้ำกันเด้อ
จวดจ้าดเลยปะลุง จวดจ้าดเลยปะลุงจวดจ้าดเลย อืม เด้น้องอ้อยกับน้องเน็ตน้องเม็ดเขา อือหือปลาลุงเลยผม สีสัน จวดจาดไปเลยเนาะนี่
ยุบก่อนหัว
อือหือ
สบายดีป่ะลุง
เออ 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 อือหือปลาลุงเอ้ย
ยัง ยัง
บ่ตาเห็นแล้วน้ำลายแตกเลย
อืม ยังวะ
สายงัดน้ำลายแตกเลยปลาลุงเอ้ย
ยังวะ
หัวจะ
แม่นจวดจาดขนาดเลยมันเนี่ย อ่าตัว
มา
เด้น้องขีดกับเขามางัดน้ำกันแล้วปลาลุงเอ้ย อ่าตัว
สวัสดีปะลุง
จวดจาดขนาดเลย
แซ่บๆป่ะลุง
แม่นอือหือ
มาเด้อป่ะลุงเด้อกินน้ำกันเด้อป่ะลุงจำหุงน้ำกันจำหุง
โอ้ ทั้งห่อ
หนูหน่อย
แซ่บๆ
ทั้งงัด
ไปยังอยู่บึ้ม
เด้อปลาลุงมา
ปลาลุงเอ้ย
บึ้มเลย
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แม่น
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
อ่าตัว
คือหมูทางเมืองไทยนำเด้อกับคุณตาทาง
หนูหน่อยห่อนนะเนี่ย
บ่ตาก็
เมืองไทยนำ
มาแก้เสือนะ
อดใจบ่ไหวแล้วปลาลุงเอ้ยเขาไปงัดน้ำกันแล้วเนาะ
แก้เสือให้นะ
แม่น แล้วก็คุณยายทางเมืองไทยนำเด้อมาเด้อ
เอาน้ำ
มาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนเด้อ
งัดให้โลก
มันใหญ่มันใหญ่เด้อมาเด้อ
งัดให้โลกจำไปเลยปะลุงเอ้ย อืม คำโตๆไปเลยเนาะ
อื้อหือ
อืม
ได้แล้วปลาลุง
อ้าวน้องขีดอิ่มอ่ะ
น้องเกดพลาดแต่ออกเลย
น้องขีดเพชร
ลองคิดเป็นตะกล้องนะน้องไป
ไม่ใช่น้องขีด
เบิ่งอีน้อยมันเป็นยังเบิ่ง
แซ่บแซ่บไปลุง
มาเด้อ
อ๋อ
มาแม่อ้วน
ดีกัน
เอิ้นกินแล้วเขาจะได้ มากินมาทางบะหมี่ไป
เอานะ เฮ็ด
ตะกล้องให้อ้ายนะ
กินยามเที่ยงไปเลยจวดจ้าดไปเลยแล้ว
แม่ง แซ่บ
กินสมกันเที่ยงพี่ลุง
ฉันจะกินข้าวก่อนนะบ่แซ่บ อืม ดูหน่อยอยากมาหยาดกระโตกอ่ะ
แซ่บข่าวพี่ลุง
แซ่บแซ่บ ยุบเส้นตามไปเลยไหม มาเนี่ยกับบ่าวต้าขอลาคลิปไปเพียงแค่นี้นะปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าเด้อเป็นกำลังใจปะลุงก่อนเด้อสบายดีบ๊ายบาย
ไปเนาะไปจ้างช่องไม่ได้แล้วก็ช่องเราเน้ำไปเลยจ้าบ๊ายบายสบายดี
ติดตามช่องน้องเม็ดนะปะลุง